วันนี้พาทุกคนมา unbox คีย์บอร์ดที่น่ารักหนุบหนับ feel เกาหลีเกาใจสุดๆและนี่ก็คือ
และ
Actto Retro Keyboard B705 ตัวนี้เป็น
5
Mechanical Keyboard นะตอนแรกอะเราเล็งอีกรุ่นหนึ่งไว้ที่หน้าตาจะคล้ายๆกันเลย
นะคะ
แต่ว่าราคาเบากว่านี้แล้วก็ไม่มี numpad แต่ว่าได้เข้าไปเจอไลฟ์ของร้านพอดีนะคะ
แพด
ก็เลยสอบถามเขาบอกว่ารุ่นตัวที่คล้ายๆแบบนี้แต่ว่าถูกกว่านี้จะเป็นคีย์บอร์ดยางด้วยความที่เราไม่ค่อยเล่นคีย์บอร์ดนะคะ
ถาม คือ
เราก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าคีย์บอร์ดยางกับ Mechanical Keyboard เนี่ยมันต่างกันยังไงแต่ว่าจากที่ร้านเนี่ยกดเสียงให้ฟังนะคะ
แต่ว่า
เราชอบเสียงตัวนี้มากกว่ามันนุ่มหนึบหนับก็รุ่นนี้มี
แล้ว
numpad ด้วยค่ะ ก็เลยจัดตัวรุ่นนี้มาเลยเข้ามาในกล่องก็จะเจอคู่มือการใช้งานค่ะ
เปิด
มีหลายภาษาเลยแล้วก็จะมีใบอธิบายแต่ละจุดของคีย์บอร์ดค่ะ
แล้ว
ว่าแต่ละปุ่มเนี่ยเขาเอาไว้ใช้อะไรบ้างนี้จะเป็นคีย์บอร์ดแบบบลูทูธไร้สายนะคะ
ตัว
มีแบตเตอรี่ในตัวไม่ต้องใส่ถ่านจะใช้เป็นการชาร์จส่วนกล่องนี้นะคะจะเป็นกล่องอุปกรณ์
ส่วนค่ะ
มีที่หนีบเอาไว้เปลี่ยน keycap ให้ แล้วก็จะมีตัวที่คล้ายๆกับไขควงสายชาร์จให้ค่ะ
ค่ะ มี
จุดไหนเรียกผิดเรียกถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือคีย์บอร์ดตัวแรกของเราเลยคือเห็นคีย์บอร์ดจากรูปว่าน่ารักแล้ว
ค่ะ
เปิดออกมาคือน่ารักมากนี้จะเป็นสี
ตัว
ivory นะคะ ก็คือจะเป็นขาวๆครีมครีมไข่ๆซึ่งมันดูแบบวินเทจมินิมอลหนุบหนับแบบเกาหลีเกาใจขั้นสุดให้ฟังเสียงเลย ตัวนี้เป็น red switch นะคะ คือเสียงเขาอะจะหนุบหนับเหมือนหน้าตาไม่ตอกแตกตอกแตกรบกวนคนข้างๆนะคะใต้คีย์บอร์ดของเขาก็มียางกันลื่นให้ถึง
จะ คะ
5 จุดด้วยกัน เวลาพิมพ์วางบนโต๊ะเนี่ยไม่มีลื่นไถลไปมาเลยค่ะก็สามารถปรับระดับความชันได้
เวลา แล้ว
2 ระดับนะคะ เขาจะมีปุ่ม knob ให้ 2 ปุ่มด้วยกันค่ะ ก็คือด้านขวาเนี่ยจะเอาไว้ปรับลดเสียงเพลงฝั่งด้านซ้ายนะคะ
ส่วน
จะเอาไว้สลับการเชื่อมต่อแต่ละอุปกรณ์คีย์บอร์ดบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้
ตัวคีย์บอร์ด
3 อุปกรณ์ค่ะ เวลาหมุนก็จะเป็นการเปลี่ยนสลับการเชื่อมต่อแต่ละเครื่องนั่นเอง นอกจากเรื่องหน้าตาความน่ารักแล้วก็มี numpad ของเขานะคะ อีกจุดหนึ่งที่เราเลือกตัวนี้ก็คือดีไซน์ค่ะ จะมีร่องที่สามารถเอาไว้วางพวก
ค่ะ
iPad Tablet หรือว่าโทรศัพท์ของเราได้ค่ะคีย์บอร์ดตัวนี้รองรับหลายระบบปฏิบัติการ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Windows Android หรือ iOS เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะใครที่อยากจะเอาไปใช้กับ
หรือ
PC หรือโน้ตบุ๊กนะคะ ก็สามารถใช้สาย USB ที่เขาให้มาได้ค่ะ แล้วตัวนี้เขาแถม Extra Keycap มาให้อีก 2 ตัวเอาไว้เปลี่ยนเพิ่มลูกเล่นให้กับคีย์บอร์ดเป็นสีส้มกับสีฟ้าออกเขียวๆนะคะ
จะ
เขาให้มาเพิ่มแน่นอนเราก็เปลี่ยนเลยค่ะ คือคีย์บอร์ดดูน่ารักขึ้นไปอีก วิธีการใช้งานคีย์บอร์ดนะคะ ก็คือกดเปิดเครื่องตรงนี้ค่ะ จะมีไฟกระพริบขึ้นที่ปุ่มข้างๆ แล้วเราก็เลือกค่ะว่าเราจะเชื่อมบลูทูธช่องไหน เราแนะนำให้จำแต่ละอุปกรณ์ที่เชื่อมนะคะ อย่างเช่นเชื่อม iPad เราจะใช้เป็นช่องบนสุดค่ะ แล้วก็เปิดบลูทูธของ iPad เลย แล้วก็เลือกอุปกรณ์เป็น Actto KB705 แล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เชื่อมต่อง่ายแล้วก็จับสัญญาณไวมากค่ะตัวคีย์บอร์ดเราก็จะเชื่อมไว้ทั้งหมด 3 อุปกรณ์ของเราเลยนะคะ ก็คือ Channel แรกเป็น iPad อันที่ 2 เป็นโทรศัพท์ แล้วก็อันที่ 3 เป็นโทรศัพท์ค่ะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงคีย์บอร์ดกันชัดๆอีกทีนะคะ feel เหมือนย้อนยุคกลับไปใช้พิมพ์ดีดเลยค่ะ อันนี้เราถ่ายตอนเช้าเลยอาจจะไม่ค่อยเห็นไฟเขาเท่าไหร่นะคะ ตัวคีย์บอร์ดเขาจะมีไฟสีขาวค่ะ สามารถเปลี่ยนรูปแบบไฟได้ทั้งหมด 20 แบบ แล้วเขาก็สกรีนแป้น Thai Ink มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีปุ่มลัดคล้ายๆกับบนโน้ตบุ๊กด้วยนะคะ เช่นเพิ่มเสียงลดเสียง หยุดเพลง เล่นเพลง หรือว่าการกดออกไปหน้าจอ home หรือว่าหน้าจอทั้งหมดที่เราเปิดค่ะ ตั้งแต่ที่ลองใช้มานะคะ บอกเลยว่าถูกใจมากๆสำหรับใครอยากตามนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดร้านที่เราซื้อมานะคะ อยู่ใต้ description เลย ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ Thanks for watching.